รีวิว UX-17 Meteor Dragoon ของที่ได้ในกล่อง 1 คู่มือ 2 blade ratchet แล้วก็ bit นะครับผม แล้วก็จะมี นี่ที่ชุดหมุนซ้ายพร้อมกับสายแบบดรากูลนะครับ สายชุดแบบดรากูล เดี๋ยวข้างในมีอะไรบ้าง เรามาแกะดูกัน อย่างแรกเลยคือ blade ของ Meteor Dragoon นะครับ อย่างที่เราสังเกตเลย จะมีความกลมแต่ว่าก็ไม่ balance นะ จะมีตรงนี้ที่งอกออกมาหน่อย ก็คือจะใหญ่ที่สุดนะครับ เอาไว้ชกศัตรูให้ปลิวไป แล้วก็เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้มันคิดว่าหลายๆคนคิดว่าเป็นยางแต่ว่าไม่ใช่นะครับ มันเป็นพลาสติกอ่อนนะ ไม่ใช่ยาง 100% นะครับ แล้วก็เวลาเอาไปเล่นกับเบหมุนขวาบ่อยๆเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะสึกหรอได้ค่อนข้างเร็วนะ แต่ว่าสีสวยมากครับดูขาวม่วงนะ ขาวม่วงข้างหลังเป็นสีแดง เป็นของแท้นะครับ เป็นหมุดปักสามอัน อย่างที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัว ratchet 370 นะครับ ก็รอบนี้มาเป็นสีฟ้านะ สีฟ้าแบบสวยเลย ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็เป็น 370 ที่เรารู้จักกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ ก็คือตัวบิดโจหรือก็คือบิดเจนะครับ เป็นบิดออกใหม่ที่เรียกได้ว่า Meteor Dragoon อาจจะใช้แล้วไม่เก่ง แต่ว่า Shark Scale ใช้แล้วเสือกเก่งนะครับ ก็เป็นบิดสายโจมตีที่ค่อนข้างจะล้มไว ก็ต้องมีความเสี่ยงกันหน่อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูกันนะครับ ตัว Meteor Dragoon 370J นี่ครับ ก็จะเป็นตัว combo ของเขาละ เรียกได้ว่าสีนี่ คิดมาดีแล้วว่าให้มันเข้าคู่กันนะครับ แต่สุดท้ายคนก็ไปใส่ 260E ไม่ก็ 260 level กันหมดนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะนี่เราเอาสวยนะ เอาไว้โชว์ โอเค ต่อมาก็จะเป็นตัวที่ชุดซ้ายของ Meteor Dragoon นะครับ ก็จะเป็นสีขาว มีตรงนี้สีดำ แล้วก็ข้างล่างจะเป็นสีม่วงที่มีตัว L ที่บอกว่าเป็นตัวหมุนซ้ายนะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับสายของดรากูลสายนี้เลย นี่ความพิเศษของสายนี้ก็คือ 1 เป็นสายยาวนะครับ 2 ก็คือตัวที่จับที่ชุดนะครับ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่เป็นของดรากูลเป็นพิเศษนะครับผม เวลาใส่รวมกันก็จะเป็นแบบนี้ นี้เลย Meteor Dragoon นะครับของที่ชุด และถ้าเรารวมกับเบสด้วย นี่เลยครับหมุนซ้ายติดขนาดหมุนขวาก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับผม รีวิวการชุด Meteor Dragoon นะครับผม จะเป็นไงมาดูกันเลย 3 2 1 go ชุด อันนี้คือวิธีการชุดที่ผิดนะครับ อีกรอบนึงนะเมื่อกี้ติดเล่น 3 2 1 go ชุด โอเคบิดเจไม่ work รอบที่3 ก็จะสังเกตได้ว่ามันวิ่งเร็วๆตอนต้นเกมแล้วก็มาวิ่งตรงกลางนะครับแต่ถ้าเกิดคุณชุดแรงเกินไปก็เตรียมตัวเสียแต้มได้เลย ครับรีวิวหลังเล่นนะครับก็ตัว Meteor Dragoon ก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็สีสวยน่าสะสมนะครับ ส่วนเวลาเอาไปเล่นจริงเนี่ยผมรู้สึกว่า combo นี้น่าจะยังต้องเปลี่ยนอีกค่อนข้างเยอะเลยที่ไปเจอมาแล้วรู้สึกว่าเก่งจริงๆก็จะเป็น 560E ไม่ก็260 level นะครับที่ผมรู้สึกว่าสู้ด้วยแล้วสู้ยากครับ ใครที่ชอบ Meteor Dragoon นะครับราคาสงวนอยู่ที่790 บาทในราคาไทยนะครับผมก็ไปหามาซื้อชุดกันได้นะครับ